ใครอยากได้รถที่ราคาประหยัดผ่อนถูกๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะฮะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport High Connect ครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า สีแดงฉูดฉาดแบบนี้นะครับ คันนี้ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาร่วงลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงกว่า ห้าสิบเซนเลยนะครับ แถมฟรีดาวน์ได้ด้วยครับ จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจนะฮะ ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไฟหน้าครับ คันนี้ได้เป็นโคมไฟ projector lens นะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะ แล้วก็กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เป็นโครเมียมนะครับ คันนี้สีแดงสีฉูดฉาดจี๊ดจ๊าดสุดๆเลยนะครับ ตัวล้อครับได้เป็นล้อแม็กอลอยรมดำมาแบบนี้เดิมแท้นะครับ ด้านในครับชมฮะได้เป็นเบาะผ้านะครับ สภาพเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยในราคามือสองแบบนี้นะครับ คันนี้มาพร้อมจอกลางระบบทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ครับ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กรอไมล์ไฟท้ายนะครับของเขาได้เป็น แอล อี ดี Light Guiding ด้วยนะครับ มาพร้อมโลโก้ Mazda ครบๆแบบนี้ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาครบๆนะครับ พร้อมเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin คันนี้ครับเครื่องยนต์ Skyactiv นะครับก็เรียกได้ว่าขึ้นชื่อเรื่องการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหลังถึง สี่ จุดนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ คันนี้ครับ Mazda สอง Hatchback ห้า ประตูนะครับ หนึ่งจุดสาม Sport High Connect ปี สิบเก้า นะในราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะครับ